อ่าครับก็สวัสดีนักเรียนชั้นป .สี่ โรงเรียนวัดเสาหินทุกคนนะครับ ก็ มาถึงคาบที่สามนะครับก็ คาบสุดท้ายของอาทิตย์นี้ละนะครับ หลังจากอาทิตย์นี้เนาะก็ทำให้เสร็จ เนาะแล้วก็ไปส่ง คุณครูนะครับภายในวันจันทร์เนาะแล้วก็ วันจันทร์ก็จะได้ใบงานใหม่มานะครับแล้วก็จะเรียนอีกอาทิตย์หนึ่ง เนาะอ่ะสำหรับวันนี้นะครับของป .สี่ เนี่ย จะยากขึ้นมานิดนึงเนาะจะยากขึ้นมานิดนึงวันนี้เราจะทำสามใบงานนะครับสามใบนี้ ครูไม่แน่ใจว่าครูให้ไปครบหรือเปล่านะ ไม่รู้ว่าใบที่สามเนี่ยครูได้ให้ไปไหมนะครับถ้าไม่ได้ให้ไม่เป็นไรเดี๋ยวอาทิตย์หน้าครูจะให้เนาะถ้าให้ไปแล้วก็ทำเลยเนาะ อาทิตย์นี้จะยากขึ้นมานิดนึงนะครับนิดนึงแต่ก็ไม่ได้ยากมาก เนาะหน้าที่หนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าเลขโดดที่ขีดเส้นใต้อยู่ในอยู่ในหลักใดมีค่าเท่าใด เอ๊ะอันนี้เหมือนเราเคยทำแล้วหรือเปล่า ไม่รู้นะ เหมือนเหมือนจะเคยทำแล้วอ่ะถ้าถ้าทำไปแล้วก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าไม่เคยทำก็มาดูใหม่พร้อมกันเนาะ อ่ะนะครับเขาบอกว่า ดูข้อที่หนึ่งนะเขาขีดเส้นใต้เลขอะไรครับ เลขเก้าเนาะเราก็เขียนเลขอ๋อไม่ใช่เขาถามอยู่ในหลักอะไรอยู่ในหลักอะไรเนี่ยเลขเก้านี้อยู่ในหลักอะไรครับ หน่วยสิบ ร้อยพันหมื่น แสนนะครับสรุปเลขเก้าอยู่ในหลัก แสน ก็เขียนไปเนาะ อยู่ในหลักแสนมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ เก้าอยู่ในหลักแสนมีค่าเท่ากับเก้า แสนเนาะอย่าลืมคอมมา นะครับตอนเขียนมาส่งครูเขียนให้สวยๆตรงๆนะ นะครับอ่ะดูข้อสิบอีกสักข้อสิข้อสิบเธอว่าสี่เนี่ยอยู่ในหลักอะไร ปกติอะที่ครูสอนมันจะถึงหลักล้านเนาะแต่ว่าถ้าเกิดเลยหลักล้านขึ้นไปมันเป็นหลักอะไรได้บ้างเธอดูนะ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนแปดนี่คืออะไรนะ ล้านถูกไหมครับต่อไปเป็นอะไรนะ หลังจากเอ่อถัดจากหลักหลักล้านขึ้นไปเป็น อะไรครับสิบล้านอ่าถัดจากสิบล้านไปอีกล่ะ ถัดจากสิบเป็นร้อยใช่ไหมแล้วอยู่ในหลักตรงนี้คือล้านสรุปคือร้อยล้านเนาะเห็นไหมล้านสิบล้านร้อยล้านอันนี้ก็ต้องเป็น พันล้านเนาะเพราะนั้นข้อสิบเราก็เขียนว่า ในหลักพันล้าน นะครับ พันล้านมีค่าเท่ากับสี่เลขสี่นะเขียนเลขสี่มา แล้วก็พันล้าน สอนมาจะอาทิตย์ละนะครับตัวหนังสือยังไม่พัฒนาเลย อ่ะสี่ เออ ขยายแบบนี้ค่อยดูได้หน่อย เห็นไหม สี่พันล้านเขียนอย่างนี้ อ่ะ ตัวคำตอบซิใช่หรือเปล่าเนี่ย หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านสิบล้านร้อยล้านพันล้าน เห็นไหมนะครับ อันนี้ไม่ยาก ไม่แน่ใจว่าทำไปแล้วหรือยังนะ ถ้าทำไปแล้วก็ไม่เป็นไร เนาะ อ่ะ คราวนี้อันนี้แหละนะ เรื่องใหม่ เขียนอยู่ในรูปกระจาย กระจายยังไง อะไรคือกระจาย การกระจายนะครับ ให้เราทำแบบนี้ เธอดู อ่า ดูตรงหลัก หลักที่มากที่สุดของข้อหนึ่งคือหลักอะไรครับ หลักแสน ใช่ไหม หลักแสนนะ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสน แล้วเลขในหลักแสนคือเลขหนึ่งถูกไหมครับ ให้เขียนแบบนี้ก่อนเลย เอาหลักที่มากที่สุดมาก่อน หนึ่งแสน อันนี้หนึ่งล้านละ เอาใหม่ คุณเรียนรู้ละ ยิ่งขยายใหญ่ยิ่งเขียนง่าย อ่า หนึ่งแสนใช่ไหมครับ แล้วนะ หลังจากเขียนหนึ่งแสนเสร็จ เอาหลักที่มากที่สุดมาก่อนนะ บวกด้วย ต่อไปหลักข้างหลังหลักแสนคือหลักอะไรครับ หลักหมื่น เห็นไหม หลักหมื่น แล้วเป็นเลขหก เราก็ต้องบวกด้วยหกหมื่นต่อ เห็นไหม ไม่ยากนะครับ ไม่ยาก หกหมื่น แบบนี้ อ่ะ ต่อไป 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 หลังจากหลักหมื่น หลังจากหลักหมื่นคือเลขหกนะ หลังจากหลักหมื่นคือหลักอะไรครับ หลักพันใช่ไหม หลักพันคือเลขอะไร เก้า เขียนต่อเลย เก้าพัน เห็นไหม ไม่ยาก เนาะ อ่ะ ต่อไป หลังจากหลักพันที่เป็น เก้าพัน เนี่ย คือหลักร้อยครับ เลข สาม เนาะ สาม หลักร้อยนะ ก็ต้องเป็น สามร้อย ไม่ต้องมีคอมมา เพราะมีแค่สามตัว หลังจากหลักร้อยคือหลัก สิบ คือ เจ็ด ใช่ไหม เจ็ดสิบ อย่าลืมเครื่องหมายบวกด้วยนะ ต้องเชื่อมด้วยเครื่องหมายบวกทุกอัน เห็นไหม สังเกตดูครูจะเชื่อมด้วยเครื่องหมายบวกหมดนะครับ เนี่ย เนี่ย นะ เชื่อมด้วยเครื่องหมายบวกนะครับ อ่ะ ถัดจากหลักสิบคือหลักหน่วยคือเลขอะไรครับ สี่ เนาะ ก็เขียนไปบวก สี่ เห็นไหม ง่ายไหม ง่ายนะนะครับ เหมือนจะยากแต่ก็ง่าย อ่ะ ครูยกตัวอย่างให้ดูอีกข้อหนึ่ง นี่เอาข้อหก ข้อหก ถ้าทางจะสั้นดีเนาะ ข้อหก อ่ะ ข้อหกดูนะ หลักที่มากที่สุดคือหลักอะไรครับ เนี่ย หลักอะไร สิบล้าน และเป็นเลข สอง เห็นไหม เราก็ต้องเขียนว่า สองสิบล้าน สองสิบล้านมีไหม ไม่มี เขาเรียกว่าอะไรครับ ยี่สิบล้าน เนาะ เห็น ยี่สิบล้านไว้ก่อน อ่ะ ต่อไปหลักหลังหลัก ยี่สิบล้าน เออ หลังหลัก สิบล้านคือหลักอะไรครับ หลักล้านเป็นเลข สี่ เพราะฉะนั้นต้องบวกด้วย สี่ อะไรครับ สี่ล้าน เนาะ อ่ะเอาเอาเอา ครูเอาไม่ใช่อะไรนะแมวครูกัดกัน อ่ะต่อไปหลังหลักล้านคือหลักอะไรครับแสนซึ่งเป็นเลขหนึ่งอ่าบวกด้วยอะไรครับ หนึ่งแสน หลังหลักแสนนะครับ เป็นหลักหมื่นเห็นไหมแต่หลักหมื่นเป็นเลขอะไรครับศูนย์ เราจะเขียนว่าศูนย์หมื่นไหม ไม่นะครับถ้าจะไม่เลยนะถ้าเป็นเลขศูนย์ ข้ามไปเลยไม่ต้องสนใจมันนะครับให้ไปดูหลักที่มันมีเลขหลักที่มันมีเลขหลักต่อไปคือหลักอะไรหลักหน่วยเลยเห็นไหมข้ามมันตั้งสี่หลักเนี่ยหลักหมื่นหลักพันหลักร้อยหลักสิบไม่ต้องเขียนนะครับเพราะเป็นเลขศูนย์ เนาะแล้วก็มาบวก เจ็ดเลยเห็นไหม จำไว้นะที่เป็นเลขศูนย์ไม่ต้องเขียนครับข้ามไปเลย เนาะ หรือจะเขียนบวกศูนย์ก็ได้ อืมจะเขียนบวกศูนย์ก็ได้แต่จะเขียนทำไมล่ะในเมื่อบวกศูนย์ไปก็ไม่มีค่าถูกไหม อ่านะครับครูยกตัวอย่างให้ดูสองข้อ อ่าเห็นไหม หน้านี้ง่ายอ่าต่อไปหน้านี้นะครับหน้าสุดท้ายอันนี้ค่อนข้างยากนิดนึงเนาะค่อนข้างยากนิดนึงแต่ก็ไม่ได้ยากมาก อันนี้เขาให้เขียนในรูปกระจายที่ อ่ามันไม่ใช่ อ่าเขาเรียกว่าอะไรมันไม่ใช่การบวกของเราแบบเนี้ยเป็นการบวกเนาะเนี่ยดูนะที่เราเขียนกระจายแบบเนี้ยมันคือการบวกเห็นไหม แต่ดูหน้านี้ มันมีคูณเพิ่มเข้ามาถามว่าต่างกันยังไง ต่างกันยังไงเธอดูนะ ตรงนี้ก่อน ดูวงเล็บแรกก่อนนะ วงเล็บวงเล็บแรกสามคูณกับหนึ่งล้าน เธอว่าได้เท่ากับเท่าไหร่อะเธอต้องไปตั้งคูณไหม เอาสามตั้งคูณด้วยหนึ่งล้านสามคูณหนึ่งได้สาม ศูนย์คูณศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์อย่างเงี้ย จริงๆไม่จำเป็นต้องตั้งเลยเธอดูง่ายๆนะครับหนึ่งล้านคูณสาม เท่ากับสามล้าน ดูง่ายๆเนาะ อ่ะคราวนี้เมื่อกี้หนึ่ง หนึ่งล้านคูณสามเท่ากับสามล้านเธอว่าห้าคูณแสนเนี่ยเท่ากับเท่าไหร่อะ ติ๊กตอกติ๊กตอกห้าแสนถูกต้อง ดูง่ายๆเลยนะครับพูดง่ายๆเอาหลักตรงเนี้ย มาเติมหน้าเนี้ยนะครับเนี่ย มาเติมตรงนี้ แล้วแปดคูณพันล่ะ แปดพัน เห็นไหมสามคูณร้อยล่ะสามร้อย ถ้าไม่เชื่อครูเธอไปตั้งคูณได้เลย นะครับมันตึงได้เท่ากัน เนาะคราวนี้แล้วเขาให้เขียนยังไงล่ะเขาให้เขียนเลขที่มันเป็นผลลัพธ์ของ การกระจายอันเนี้ย มาเลย แล้วเขียนยังไง ให้ดูหลักที่มากที่สุดก่อนเลย เอ๊ะเขียนจากขวาไปซ้ายท่าทางจะง่ายกว่าเนาะเขียนจากขวาไปซ้ายดีกว่าเนาะอ่ะดูจากหลักที่น้อยที่สุดก่อน เก้าคูณหนึ่ง เธอว่าคูณหนึ่งแบบเนี้ยเป็นหลักอะไรอะ สิบผิดหลักหน่วยครับเก้าคูณหนึ่งได้เก้าแน่นอนอยู่ละ ไม่สวยต้องขยายครับจำไว้นะไม่สวยให้ขยาย ขวาหนูหน้าตาไม่สวยหนูขยายหน้าได้ไหมคะไม่ได้ครับ อ่ะเก้า ห้าคูณสิบเป็นห้าสิบเนาะหลักถัดไปคือหลักสิบนะให้ดูก่อนนะหลักหน่วยเนาะหลักหน่วยถัดถัดจากหลักหน่วยคือหลักสิบคือห้า ถัดจากหลักสิบคือหลักร้อย นี่ สามร้อยนะครับ อย่าลืมอะไรครับ คอมมา ถัดจากหลักร้อยคือหลักพัน แปดพัน ถัดจากหลักพันคือหลักอะไรครับ หลักแสน ผิดหลักหมื่นหลักหมื่นใช่ไหมตรงนี้ใส่ไปห้าถูกไหมครับ ผิดครับทำไมอ่ะทำไมถึงผิด เพราะตรงนี้คือหลักอะไรครับเนี่ยดูดีๆตรงเนี้ย หลักแสน เพราะฉะนั้นหลักหมื่นมีไหมครับเนี่ยดูสิมันบวกหลักพันแล้วหลักหมื่นก็ไม่มีแล้วก็ข้ามไปหลักแสนเลยหลักหมื่นมีไหม ไม่มีไม่มีทำยังไงครับ ใส่เลขศูนย์ เนาะถ้าไม่มีหลักไหนหรือมันข้ามหลักไหนไปให้ใส่เลขศูนย์นะครับถัดจากหลักหมื่นคือหลัก แสนถูกไหมหลักแสนคือเลข ห้า ถัดจากหลักแสนคือหลักล้านหลักล้านคือเลข สามเห็นไหมสรุปข้อนี้ตอบสามแสนห้าเอ้ยสามล้านห้าแสนแปดพันสามร้อยห้าสิบเก้าเข้าใจยัง โอเคนะครูทำให้ดูข้อเดียว นะครับครูทำให้ดูข้อเดียวครูไม่มั่นใจว่าอ่าหน้านี้เนาะครูได้ปริ้นให้ไหมนะครับ ถ้าไม่ได้ปริ้นให้เดี๋ยวสัปดาห์หน้าครูจะปริ้นให้ เนาะนะครับอ่าสำหรับอาทิตย์นี้เนาะของป สี่ เนาะก็เป็นพื้นฐานนะครับพื้นฐานของการอ่า บวกลบเลขเนาะไม่ได้ยากมากเพราะฉะนั้นอ่าทำให้เสร็จ เนาะแล้ววันจันทร์นะครับวันจันทร์เอาไปส่งครู เนาะแล้วก็พร้อมรับเอกสารใหม่มาแล้วก็จะเรียนอาทิตย์หน้าต่อนะครับอาทิตย์หน้าครูก็จะอัดคลิปสอนแบบนี้แหละ นะครับแต่แต่แต่ หลังจากอาทิตย์หน้าเสร็จเนาะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะโรงเรียนเราก็น่าจะเปิดแล้วล่ะเนาะ เชียงใหม่ก็ไม่ไม่ได้เลวร้ายไม่ได้เลวร้ายลงละเนาะก็ทรงๆ เนาะแล้วก็ไม่ได้แย่มาก เพราะฉะนั้นก็เตรียมตัวนะครับเตรียมตัวเปิดเรียนมาปกติ เนาะถามว่าเปิดเรียนปกติครูจะเรียนต่อที่สอนในนี้เลยหรือเปล่า อ่าไม่ครับครูจะเริ่มใหม่ เนาะเริ่มใหม่ตั้งแต่ เพราะว่าอันเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องแรกในเนื้อหาเรานะนะครับมันขึ้นมาตรง ในเนื้อหาเราครูไปดูแล้วมันขึ้นมาตรง การบวกลบเลขเนาะแต่อันนี้มันขึ้นมาตรงระบบจำนวน เนาะซึ่งมันก็ ล้ำหน้าเราไปนิดนึง นะครับเราก็จะเรียนใหม่ นะไม่เป็นไร ครูสอนทันนะครับครูมั่นใจเพราะนักเรียนครูเก่งมาก นะครับ โอเคครับสำหรับอาอาทิตย์นี้เนาะ คาบนี้นะครับสวัสดีครับ